สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร 087 622 2223 ถึง 9
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องพระกับผมฤทธิ์ส่องพระครับ เราจะพาไปล้วงลึกถึงประวัติเกจิชื่อดังในประเทศไทย และวิธีการส่องพระแบบมืออาชีพครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เรามาทางฝั่งของเรื่องตะกรุดบ้างดีกว่ากับเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบนะครับ
ครับผม ครับ ในเทปนี้นะครับจะนำเสนอก่อนเลยคือมีดหมอนะครับ ครับผม มีดหมอหลวงพ่อทบนะครับมีการสร้าง มากมายหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นวัดสร้างเองศิษย์สร้างถวาย นะครับเอกลักษณ์การดูจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ที่เป็นมาตรฐานที่สุดก็คือเล่มนี้ครับ ยอมรับเป็นมาตรฐานนะครับ เล่มนี้สร้างโดยท่านป่าไม้น้อมมงคลวัฒน์นะครับซึ่งสมัยก่อนท่านเป็นป่าไม้ อำเภอชนแดนนะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อทบมากนะครับเป็นคนหล่มสัก มีดเล่มนี้นะครับท่าน เป็นคนสร้างนะครับโดยไปว่าจ้างช่างที่พยุหคีรีนครสวรรค์สร้างนะครับครับ
นครสวรรค์
สร้างได้แค่80เล่มนะครับเพราะว่าพูดง่ายๆคือปัจจัยไม่พอนะครับสร้างได้แค่นี้นะครับ แล้วก็นำให้หลวงพ่อทบปลุกเสก เพื่อที่จะเอาไปแจกลูกน้องท่านที่เป็นป่าไม้นะครับเดินป่า ป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจต่างๆนะครับ
คือมีดหมอจะเด่นเรื่องป้องกัน
ครับ
ซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นการป้องกันครับป้องกันภัยต่างๆนะครับให้กับผู้ใช้นะครับ มีจุดสังเกต ง่ายๆนะครับ หนึ่งนะครับมีดของท่านก็คือ ด้ามงาปากไม้
ปากไม้คือตัวนี้
ตัวนี้ครับเป็นปากไม้นะครับ ใบมีดจะเป็นสแตนเลสทีนี้เราจะแยกยังไงกับเกจิอื่นจุดแรกให้ดูที่ยันโคนมีดตัวนี้นะครับ เรียกว่ายันพระวัคคบดีนะครับหรือยันปิดตานะครับ ยันตัวนี้เป็นพุทธคุณดีมากเด่นมากเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้เลยครับ ยันนะโมพุทธายะ ซึ่งเป็นยันประจำตัวของท่านนะครับ พุทธคุณเด่นมาก ในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ป้องกันลมเพลลมพัดป้องกันคุณไสยได้ดีมากนะครับที่ปลายมีดนะครับให้ดูตัวนี้นะครับ อุองค์การปฏิโลมหรือพูดง่ายๆคือเพชรกับนะครับมีดใบนี้จะมีสายวิชาเพชรกับหรือเคล็ดวิชาเพชรกับของหลวงพ่อทบนะครับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับจะป้องกันพยันตรายต่างๆได้ดีมากอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอุองค์การปฏิโลมเหมือนกัน นะค ครับ เพราะฉะนั้น ให้ดูที่บุทั้งสองข้างและยันทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่านี่คือมีดหมอหลวงพ่อทบ
ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงวิธีการดูและประวัติความเป็นมาของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อทบไป สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะ ศึกษาสนใจเกี่ยวกับประวัติเครื่องรางของขลังและประวัติตัวของ ท่านหลวงพ่อทบ
ครับผม
เองก็สามารถติดต่อได้กับอาจารย์ทางไหนบ้างครับ
ครับ หนังสือนะครับเรื่องมีดสำคัญเลยครับเพราะมีดการพิจารณามีดการพิจารณาสิงห์จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ คู่มือศึกษาตะกรุดหลวงพ่อทบฉบับมาตรฐานครับวางขายตามเสียบุ๊กแล้วก็หรือสั่งซื้อที่ผมก็ได้นะครับ
ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระเครื่องทั่วไปนะครับมาพบเราได้ที่ร้านเซียน2พระ .com ครับตั้งอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ครับ สามแยกราชบูรณะครับก่อนถึงสุขสวัสดิ์42นะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกถึง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังชิ้นใดของหลวงพ่อทบนะครับโปรดติดตามรายการส่องพระได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:30 น.ถึง 19:35 น.ครับทางช่อง WBTV สำหรับวันนี้ผมฤทธิ์ส่องพระกับอาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร 087 622 2223 ถึง 9